อายุ 20 ปีตก 3 ฐาน 8 ชีวิตได้รับความร่วมมือ อย่างดี มีชีวิตที่มีความสุขเพราะ อังคาร 8 เป็นคู่ธาตุกัน และอังคารนั้นครองสุภะอยู่ด้วยตั้งตัวได้แบบมีอุปสรรคแต่ก็แก้ไขได้ เพราะ ราหู 12 เป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ ครรลองชีวิต กำหนดชีวิตว่าจะดำเนินชีวิตอย่างไร มีอาทิตย์พุธ อาทิตย์ พุธอังคารอาทิตย์อังคาร ฐาน 8 อาทิตย์พุธนั้นเป็นคู่เด่นดังคู่ประชาสัมพันธ์ คู่ชื่อเสียง พุธอังคารคู่วาทะคู่แตกแยกโต้เถียง อาทิตย์อังคารนั้นคู่ศัตรูคู่แข่งขันคู่พิฆาต ฐานกำลัง พระอังคาร ครรลองชีวิต ค่อนข้างจะดูวุ่นวาย ดำเนินไปด้วย อาทิตย์พุธซึ่งเป็นตัวทำอะไร ที่จะมีคนอื่นกล่าวถึง อาทิตย์พุธนั้นเป็นคู่ เด่นดัง คนที่กล่าวถึงมักจะ นินทา ว่าทีหลัง เอาอาคารมาจับเป็นคู่ศัตรูกันหมด แต่อังคารฐาน 8 สุภะนั่งอยู่บนตัวเองเท่ากับเกษตรเท่ากับมั่นคง แม้ว่าจะวุ่นวายแต่มั่นคงเพราะกำลังของดาวที่นั่งอยู่ ควบคุมให้ครรลองชีวิต ดำเนินไปได้ แถมยัง เด่นดังด้วย หลักนี้ประกอบด้วยอาทิตย์ซึ่งเป็นหีนะ อาทิตย์หมายถึงยศศักดิ์ชื่อเสียง อิทธิพลเป็นหีนะคือลดน้อยลง แต่ อาทิตย์คือความโออาไม่เก็บ ตัวที่เพราะตกหีนะแต่ยังโออาอยู่ตามแบบอาทิตย์ 12 กับ 8 เป็น นิดในดวงชะตาทำอะไรก็ไม่เด่นเพราะเป็นพ่อ อาทิตย์พุธคู่เด่นดัง มีช่วงหนึ่ง เด่นดัง ให้คนพูดถึง กุมภะราหู อังคาร เอาชีวิต ไม่ราบรื่นแต่ก็มีความมั่นคงอยู่ในตัว คันลองชีวิตนั้นแบ่งออกเป็น4ส่วน แล้วเอาดาวที่ทำหน้าที่แต่ละส่วน ไม่ได้กำหนด จำ มากำหนดจำเอาไว้แค่ไหน ถ้าอายุ8ปี เป็นช่องละ20ปี ก็แบ่งเป็น100ช่องช่องละ25ปี สมมติว่าอายุ80ปี20ปีแรกนั้นดูคันลองของชีวิตดูว่าจะเป็นยังไง อายุ1ถึง20ปีนั้น ตกอริ ตกอริทาสา ตกอริตกทาสา บวกหีนะ ถูกผู้อื่นเขามา พัวพัน อาทิตย์ฐาน9ชอบทำบุญ แต่ไม่อยากทำบาป21ถึง40นั้น ตกดูดาวพุธ เช่นอายุ80นั้น ตกดาวพุธกำลังเพราะอังคาร อายุ40ถึง60ปีนั้นชีวิตจะตั้งหลักฐานได้เพราะช่วงนี้ ต้องให้เจ้าชะตาขยันมากๆเพราะชีวิตจะเข้าสู่การ เก็บตัว